ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆชาว Zone โฟร์ Extreme ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้เราก็อยากมาเชิญชวนพี่น้องชาว Zone โฟร์ Extreme นะครับ เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะ เดี๋ยวนะ กิจกรรมนี้เลยครับ Zone โฟร์ Pro League สองพันยี่สิบห้า by AMD Grand Final ครับ เหนือกว่าบัลลังก์คือชัยชนะที่ไร้ขีดจำกัด นี่เลยครับ Zone โฟร์ Pro League สองพันยี่สิบห้า by AMD Grand Final ศึกใหญ่ที่รวบรวม สี่ ทีมสุดแกร่งมาปะทะบนเวทีออฟไลน์ Competition แบบทีมต่อทีมเพื่อคว้าเงินรางวัล และของ rare สุดพิเศษมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทครับผม วันที่แข่งนะครับก็วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นี้นะ สถานที่ เอช คิว by Meiji นะครับผม แล้วก็ตารางแข่งก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ก็จะมีทั้งหมดผู้เข้าร่วม มีเงินรางวัลพิเศษสำหรับนักกีฬา สามจำนวนครับ สาม รางวัลพร้อมเซอร์ไพรส์สุดพรีเมียมเฉพาะผู้เข้าแข่งขันเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ Most เค โอ Rate by AMD ห้าพัน บาทครับผม แล้วก็ Best Player by Loga ห้าพัน บาทครับ แล้วก็ Less Down Rate by I have ซี พี ยู ห้าพัน บาทครับผม แล้วก็ยังมีรางวัลสำหรับ ซี ซี อี หรือ Content Creator Award สองพันยี่สิบห้า สอง รางวัลนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็น ซึ่งได้แก่รางวัล Top Performance สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ Popular Vote Content Creator Extreme สองพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็ Zone โฟร์ Extreme AMD Limited Reward ครับ ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งเนี้ยเป็นการจัดครั้งยิ่งใหญ่ของ AMD และ I have ซี พี ยู นะครับ ที่ Collab ร่วมกับ Zone โฟร์ Extreme ที่จะมอบไอเทมสุด Limited ให้นักสู้ Zone โฟร์ Extreme นะครับ เมื่อคุณซื้อ ซี พี ยู หรือ จี พี ยู AMD Notebook AMD Ryzen เอ ไอ ตามเงื่อนไขก็รับไปเลยไอเทมสุด Limited เฉพาะแคมเปญนี้เท่านั้นนะครับ วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้ รายละเอียดโปรโมชั่นก็จะมีดังนี้นะครับผม โปรโมชั่นที่ หนึ่ง ซื้อสินค้า AMD ที่ร่วมรายการครบ หมื่น บาทขึ้นไป รับเสื้อ AMD Hoodie หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ สิบห้า สิทธิเท่านั้นนะครับผม ซื้อสินค้า AMD ที่ร่วมรายการ สองหมื่น บาทขึ้นไป รับกระเป๋า AMD Chest Bag LED ครับผม หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ จำกัดสิทธิ์เพียง สิบห้า เท่านั้นนะครับผม สิบห้า ชิ้นนะ สิบห้า สิทธิ์ โอเค ต่อมานะครับ โปรโมชั่นที่สองนะครับ สำหรับผู้ที่ซื้อโน้ตบุ๊ก ซี พี ยู AMD Ryzen เอ ไอ ครบตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไป รับไปเลยครับผมทั้งเสื้อแล้วก็กระเป๋าของ AMD หนึ่ง เซตต่อ หนึ่ง ใบเสร็จ จำกัดเพียง ห้า สิทธิ์เท่านั้นนะครับผม นี่เลยนะ สินค้าที่ร่วมแคมเปญของรายการก็จะมี นี่เลย ตั้งแต่ระยะวันที่ หนึ่ง ถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ ก็จะมี ดี ไอ วาย พี ซี ยู Build เนี่ยก็ว่าไปเลย Chipset เอ เอ็ม โฟร์ เนี่ย เอ เอ็ม ไฟว์ แล้วก็ อันที่สามครับ โปรโมชั่นซื้อโน้ตบุ๊ก AMD ตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปครับ เฉพาะที่ร่วมรายการกับ iHAVECPU นะครับผม โน้ตบุ๊กรุ่นไหนก็ได้ที่มี ซี พี ยู AMD Ryzen เอ ไอ นะครับ ที่เข้าร่วมเท่านั้นนะ โอเค เงื่อนไขสิทธิพิเศษ หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง ใบนะครับผม ของรางวัลมีจำนวนจำกัดตามที่ระบุครับ สินค้าจะต้องเป็น AMD เท่านั้นนะ ที่ร่วมรายการกับ iHAVECPU เท่านั้น สามารถซื้อได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือทางเว็บไซต์ หรือออนไลน์อื่นๆของ iHAVECPU ครับผม ซื้อได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับผม ขอสงวนสิทธิ์ในการแลกเปลี่ยนหรือคืนสินค้าทุกกรณีนะครับผม หากปลอมแปลงทีมงานจะขอสงวนสิทธิ์ในการแลกไอเทมนะครับ บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงรายการโปรโมชั่นโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับผม แล้วก็การรับของรางวัลเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดไม่สามารถระบุรุ่นแบบที่ต้องการได้นะครับ โอเค นี่เลย นี่ก็จะเป็นหน้าตาไอเทมที่ได้รับจากโปรโมชั่นนะครับ AMD Hood Limited นะครับ ก็จะบวก Hit กับ Spray Attack เนี่ย สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ Spray Def สองร้อยห้าสิบ ครับผม แล้วก็คีกับ Crit Damage บวก สิบ ครับผม แล้วก็ S เอช พี บวก สามพัน เอช พี บวก สองพัน ครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลังนะ ก็เป็น AMD Chest Back Limited บวก Hit กับ Spray Attack เนี่ย สองร้อยห้าสิบ Crit Damage บวก ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็ Spray Def บวก สองร้อยห้าสิบ ครับ เอช พี บวก สี่พัน แล้วก็ เอช พี บวก สามพัน ครับผม นี่เลยหน้าตานะ นี่ครับ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนผ่าน Google Form นะ ก็คือใครซื้อแล้วก็สามารถไปกรอกลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ช็อปจริงรับ Limited สวมขุมพลังความเท่แบบ เอ เอ็ม ดี ใน Zone โฟร์ เตรียมตัวให้พร้อมลุยไปกับ Pro League สองพันยี่สิบห้า by เอ เอ็ม ดี Grand Final ของมีจำนวนจำกัดครับผม ลงทะเบียนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ แล้วก็ Keycap Zone โฟร์ Limited Edition จากโลกานะครับผม เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะ ใครที่เข้าร่วมเนี่ยจะได้แน่นอน นี่เลยก็ Keycap Zone โฟร์ จากโลกาพร้อมกล่องสะสมลายพิเศษที่จัดทำขึ้นเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับผม วันที่ ยี่สิบ นี้นะ แค่คุณอะมาเข้าร่วมงานก็มีสิทธิ์ลุ้น Keycap Zone โฟร์ เนี่ยแบบ Exclusive เลย สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผม แจกฟรีเฉพาะงานนี้นะ Assist your word ครับผมก็มันครบ หก ฐานร่วมกิจกรรมเก็บแต้มให้ครบแลกรางวัลสุดพิเศษในงานนะครับผมก็จะมีบูธเกม หมัดนี้ทีนึงอย่างเงี้ยแรงสุดโหดเพื่อรับไอเทม top up ค้อนทุบวัดพลังค่าแชมเปี้ยนนะครับ แล้วก็ยังมีบูธ เอ เอ็ม ดี ที่มารีด frame rate Ryzen ให้ดูว่าแบบขุมพลังของเขาเนี่ยมันสุดยอดแค่ไหนเนี่ยพร้อมเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเกมและงานสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือ stream ได้อย่างไม่มีสะดุดแล้วก็มีบูธโลก้านะครับ Assist Your Words ลง story สุดสนุกครับผม ยังทำกิจกรรมให้ครบทุกฐานรางวัลสุดเซอร์ไพรส์ หนึ่งแสน บาท และยังเข้าร่วมกิจกรรมทายผลแชมป์ Pro League สองพันยี่สิบห้า by เอ เอ็ม ดี Grand Final เพื่อลุ้นรับของรางวัลดังนี้นะครับผม ก็ทำกิจกรรมนะ ครบหกฐานก็จะได้ไข่เซนห้าชิ้นเหรียญแรเก้าชิ้นครับ แล้วก็ไอเทม top up นะครับ ก็จะเป็น Galactic ไอเทมขุด Galactic ใหม่เนี่ยหนึ่งหัวสามชิ้น แล้วก็ Midnight Forest สามชิ้นนะ อ่า แล้วก็ลุ้นรับรางวัล Reward Lucky Draw ก็จะเป็นเสื้อ Limited เอ เอ็ม ดี Cute Boy X Mid Thailand ครับผม แล้วก็ Loga Keycap Zone โฟร์ ยี่สิบ รางวัล เอ็ม เอส ไอ หน้าหน้าจอ เอ็ม เอส ไอ หนึ่งรางวัล ของตัว เอ็ม เอ จี สองเจ็ดสี่ พี เอฟ ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็หน้าจอ เอ็ม เอส ไอ Pro เอ็ม พี สองห้าสอง อี สอง ครับ แล้วก็มีพวงกุญแจครับผม สิบเก้า รางวัลนะ แล้วก็มีแผ่นรองเมาส์ ห้า รางวัล แล้วก็มีหน้าจอของ เอ โอ ซี หนึ่ง รางวัลครับผม หน้าจออันนี้ก็จะเป็นทายผลแชมป์สองรางวัลนะ ก็จะมี หน้าจอ เอ็ม เอส ไอ แล้วแล้วก็คีย์พวงกุญแจ เอ็ม เอส ไอ ครับ แล้วก็โลก้า Keycap Zone โฟร์ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงผีนะครับ Reaper นะ โอเค แล้วก็จะมี After Party Zone โฟร์ Pro League by เอ เอ็ม ดี Grand Final ครับผม หลังจากโปรโมทสุดพิเศษทาง Exclusive เนี่ย จาก เอ เอ็ม ดี เท่านั้นยังไม่พอ เราจะมี After Party หลังจบงาน ที่จะมีอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมบรรยากาศดนตรีสุดเร้าใจครับในในงานนะผม สามารถมาร่วมกันได้นะ นี่เลยครับนี่ Community Night After Party พบกันที่ เอช คิว by Meiji วันที่ ยี่สิบ นี้เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผม โอเคครับผมก็ขอจบการเชิญชวนเพียงเท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกันเยอะนะครับผม สวัสดีครับ